ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แจงคลิป แตงโมเกาะท้ายเรือ ผู้รู้แจงคลิป จากกล้องกฟผ.แตงโมเกาะท้ายเรือ จากกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ชุดสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีแตงโมนิดา พัชรวีรพงษ์ ดาราสาวชื่อดังที่พลัดตกเรือ พบหลักฐานสำคัญที่ยังไม่เคยถูกเปิดเผยที่ไหนมาก่อน หลังจากลงพื้นที่ไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางเรือสปีดโบ๊ทในห้วงเวลาเกิดเหตุ พบว่ามีกล้องวงจรปิดบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สอดคล้องกับคำให้การของพยานเรื่องเวลาของแตงโมตกเรือ เวลาที่บันทึกได้จากกล้องวงจรปิด ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาที ห้าสิบเจ็ด วินาที เห็นว่าเรือลำเกิดเหตุแล่นผ่านเข้ามา ก่อนที่จะแล่นสวนกับเรือขนทราย ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที สามวินาที ก่อนเรือจะแล่นผ่านพ้นจากกล้องวงจรปิด แล้วเรือก็ได้วกกลับมาอีกครั้ง ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจตั้งแต่ท่าเทียบเรือขนทราย ตรงข้ามการไฟฟ้า นายเทพขวัญอ่อน อายุ หกสิบห้า ปี ลูกจ้างบริษัทขนทรายเล่าว่า คืนก่อนทราบว่าแตงโมตกเรือ ตอนนั้นจำได้แม่นเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตนและพวกคนเรือเห็นเรือลำหนึ่งเปิดเพลงเสียงดัง และขับผ่านไปไวมาก แต่ไม่สนใจและไม่รู้ว่าเป็นเรือลำที่แตงโมนั่งมา เป็นธรรมชาติของคนเรือที่จะไม่สนใจเรืออยู่แล้ว รู้ข่าวคือตอนเช้าว่าแตงโมตกเรือ ตนเองยืนยันว่าหลังได้ยินเสียงเพลงบนเรือดัง ขณะนั้นไม่สนใจอะไรเลย จะมีใครตกเรือหรือไม่ และไม่ได้ยินเสียงอื่นใดนอกจากเสียงเพลง ส่วนเรือบรรทุกทรายสวนกัน ช่วงก่อนที่จะถึงท่าเรือตน ตนจำได้ว่าเป็นเรือขนทรายของบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งวิ่งตามเวลานี้ประจำ ขณะที่กล้องวงจรปิดบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ที่บันทึกภาพเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที ช่วงที่สอดคล้องกับคำให้การของพยานเรื่องเวลาของแตงโมตกเรือ อีกทั้งสอดคล้องกับคำให้การของพยานที่ระบุว่า พบเห็นคนพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทขณะกำลังแล่นสวนทางกับเรือขนทรายนั้น นายธราธร มารละมงคล ผู้จัดการบริษัท ดิจิทัลเฟิร์ส บริษัทกล้องวงจรปิดเปิดเผยว่า กล้องวงจรปิดของกฟผ.มุมสูงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่าเป็นห้วงเวลาที่พยานให้การว่ามีคนพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทนั้น ตนเองมองว่าลักษณะการผ่านของเรือนั้น ไม่ใช่มอเตอร์ของเรือ เพราะห่างจากเรือมากเกินไป หากดูจากลักษณะของเรือ หรือจะเป็นแขนคนเกาะท้ายเรือยิ่งไม่ใช่ เพราะมองว่า กล้องถ่ายจากระยะไกลมาก หากเป็นแขนคนยิ่งไม่ใช่เด็ดขาด เพราะแขนไม่ใช่วัตถุใหญ่ สันนิษฐานว่าเป็นแสงตกกระทบของกล้องบริเวณจุดใดจุดหนึ่ง และมีไฟท้ายเรือเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ยืนยันว่าไม่ใช่คุณแตงโมแน่นอน และช่วงเวลาดังกล่าว กล้องวงจรปิดไม่พบสิ่งใดหรือคนตกน้ำเลย หากมีคนตกน้ำ ก็คงต้องมีการกระเพื่อมของน้ำมากกว่านี้ แต่ในวงจรปิดไม่มีเลย ประกอบกับแสงอื่นๆที่สาดเข้ามาในกล้องด้วย อย่างไรก็ตาม หากมีความคืบหน้าอย่างไร จะมารายงานให้ทราบกันต่อไปนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ